เอาละต่อไปนี้คือเหตุผลว่า ทำไมคุณถึงควรที่จะก้าวเข้ามาในธุรกิจแอมเวย์ ข้อหนึ่ง เป็นธุรกิจของคุณเอง ผมคิดว่าคนเราย่อมอยากมีธุรกิจเป็นของตนเองใช่ไหมครับ ข้อ2คือการเริ่มต้นธุรกิจโดยใช้ทุนเพียงเล็กน้อย ซึ่งหมายความว่าใครก็สามารถเข้ามาในธุรกิจแอมเวย์ได้ ข้อ3ความเป็นไปได้ของรายได้ไม่จำกัดไม่มีเพดาน พวกคุณส่วนมากจากอาชีพทั้งหมดที่พวกคุณทำอาชีพเหล่านั้นต่างก็มีเพดานทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจในครอบครัว ซึ่งครอบครัวสามารถทำงานด้วยกันแทนที่แต่ละคนต้องออกไปคนละทิศคนละทาง ข้อ4คุณสามารถเริ่มต้นโดยทำงานแบบพาร์ทไทม์ได้ คุณไม่จำเป็นต้องลาออกจากอาชีพของคุณ รายได้ของคุณจะมีความมั่นคงแม้ในเวลาที่คุณป่วย ถ้าคุณมีธุรกิจแอมเวย์ดีๆคุณก็สามารถนอนพักสบายๆไปปีหนึ่งได้เลยทีเดียว เราจะไม่กันคุณออกแล้วก็บอกว่าสมาชิกของคุณหมดอายุแล้วนะลาก่อนนะ และก็ตัดเช็คค่าตอบแทนไป เราไม่ตัดสภาพของคุณแม้ว่าคุณจะเสียชีวิตไปแล้วด้วยซ้ำ คุณแค่นำสิ่งต่างๆมารวมกัน แล้วถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นใหม่แค่นั้น ผมไม่รู้จักธุรกิจประเภทอื่นๆในโลกใบนี้ที่มีการส่งต่อไปยังบุตรหลานของคุณโดยอัตโนมัติ และยังความเป็นไปได้ของรายรับสำหรับธุรกิจนี้ ธุรกิจนี้ไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ใช่ในจุดยืนของบริษัท และยิ่งไม่ควรมีในจุดยืนของคุณอีกด้วย แต่ถ้าไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชังแล้ว การที่คุณจะอยู่กลุ่มไหนก็ไม่สำคัญอีกต่อไป จริงไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคนก็จะมีโอกาสเท่าเทียมกันไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนในโลกของแอมเวย์ และชั่วขณะที่คุณฝ่าฝืนกฎโดยการพูดว่า ฉันดีกว่าเธอ ก็เท่ากับว่าคุณฝ่าฝืนหลักการ หรืออาจขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ภายใต้สายงานของใคร ในการที่จะบอกว่าธุรกิจนี้ดีหรือไม่ดี แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมบอกกับคุณ คุณบอกว่าธุรกิจนี้ไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง การประกาศเกียรติคุณ เข็มเกียรติคุณ รางวัลภาพถ่ายในหนังสือพิมพ์คือโอกาสที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเชื้อชาติหรือศาสนาใดก็ตาม และนั่นคือข้อ 5 นะครับ ไม่ใช่สิ่งสำคัญว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรหรือมาจากที่ไหน ไม่สำคัญเลยว่าคุณจะมีเชื้อชาติอะไร ไม่สำคัญเลยว่าคุณจะมีผิวสีอะไร ไม่สำคัญเลยว่าคุณจะมีการศึกษาระดับไหน ข้อ 6 โอกาสในการขาย คนมากมายต้องการที่จะขาย ใช่ไหมครับ ข้อ 7 คือโอกาสในการสนับสนุนหรือการบริหาร ซึ่งเราเป็นทั้งสองอย่าง ข้อ 8 ผลิตภัณฑ์ชั้นเลิศมากมาย คุณมีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง คุณมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ คุณมีผลิตภัณฑ์ใช้ในครัวเรือน คุณมีอุปกรณ์โลหะภัณฑ์ และคุณก็มีสินค้ามากมายหลายระดับ ตอนแรกเจกับผมเริ่มต้นด้วยสินค้าเพียงชนิดเดียว ประเภทเดียว คุณมีโอกาสที่จะทำการค้าแบบขายส่ง ซึ่งสนใจสินค้าเกือบทุกชนิดที่คุ้มค่าในการขาย ข้อ 9 คุณมีสินค้าที่ผ่านการทดสอบ ทดลองใช้ และพิสูจน์แล้ว เก็บอยู่เต็มโกดัง คุณมีองค์กรที่เป็นตัวแทนของคุณ ซึ่งพร้อมรับประกันสินค้าแบบสมบูรณ์ ในโลกนี้ใครก็ตามที่เป็นที่สนใจของพวกเรา พวกเขาไม่ชอบผลิตภัณฑ์ พวกเขาเอาสินค้ามาคืน เราก็คืนเงินให้พวกเขากลับไป การได้ทำงานในองค์กรที่มีหลักการอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก โอกาสด้านต่างประเทศ พวกเขามองดูทางเลือกทั้งหมดในการหาเงินมาสู่ธุรกิจนี้ เพราะไม่ได้มีเพียงหนึ่งหรือสองวิธีเท่านั้น คุณมีรายได้จากการขาย มีรายได้จากการสร้างองค์กร รายได้ของคุณเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนความลึกและความกว้าง คุณเป็นคนเลือกวิธีเอง ทางเลือกของรายได้ในรูปแบบอื่น ไม่ใช่เพียงแค่เช็คใบเดียว อย่างที่คุณเคยได้ก่อนหน้าเข้าร่วมในธุรกิจนี้ ทางเลือกของการทำงาน เรามีกลุ่มหัวหน้าซึ่งเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ เพราะทุกคนในธุรกิจนี้เติบโตขึ้นมาจากจุดล่างสุด และฝ่าฟันจนมาถึงจุดที่พวกเขายืนอยู่ในธุรกิจปัจจุบัน ดังนั้น คุณจึงมีเหล่าผู้มีประสบการณ์คอยบริหารองค์กรย่อย ข้อ 10 ไม่มีข้อกำหนดด้านการศึกษา ข้อ 11 ไม่บังคับการเกษียณอายุงาน ผมจะเปรียบเทียบธุรกิจนี้กับงานทั่วไปอื่นๆของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ โอ้ คุณอายุ 65 ปีแล้ว คุณต้องออกไป คุณทำงานที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว จบแล้ว คุณแก่เกินไป คุณถูกตัดออก คุณถูกปฏิเสธ ผมขอบอกคุณว่าการได้ทำงานในธุรกิจที่คุณไม่มีวันถูกตัดออก และไม่มีวันถูกปฏิเสธคือสิ่งที่ดีจริงๆคุณจะอยู่ในธุรกิจนี้ไปเท่าที่คุณต้องการ ผู้หญิงก็ได้รับค่าตอบแทนเท่ากับผู้ชาย ในพื้นที่ส่วนมากของโลกใบนี้ ผู้หญิงจะไม่ได้รับค่าตอบแทนเทียบเท่ากับผู้ชาย แต่แล้วทันใดนั้นคุณก็ก้าวเข้ามาในธุรกิจที่มีความเท่าเทียมกันอย่างที่สุด นี่คือประเด็นสังคมที่เกิดขึ้นทั่วทั้งอเมริกา มีการสาธิตและองค์กรต่างๆที่เรียกร้องให้ปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างเท่าเทียมกับผู้ชาย ข้อ 12 คือการที่คุณได้มีโอกาสจัดการอบรมอย่างเต็มรูปแบบให้กับองค์กรของคุณ ข้อ 13 คือการที่สามีและภรรยาได้ทำงานร่วมกัน ข้อ 14 คือคุณสามารถลาหยุดเมื่อไรก็ได้ที่ต้องการ ไม่ใช่เมื่อบริษัทเห็นด้วย คุณตัดสินใจว่าจะเดินทาง แต่พวกเขาจะบอกคุณว่า ขอโทษด้วย มีคนใช้วันหยุดช่วง2 อาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมไปแล้ว คุณลาหยุดช่วงอื่นก็แล้วกัน ซึ่งคุณสามารถบอกได้ว่าไม่ ผมต้องการที่จะไปเดี๋ยวนี้ ข้อ 15 ไม่มีการกำหนดชั่วโมงทำงานที่แน่นอน ไม่มีใครมาคอยบอกว่าคุณจะต้องทำงานเมื่อไหร่ ถ้าคุณต้องการทำงานในเวลากลางคืน แล้วออกไปเตะฟุตบอลตอนเช้า ตามสบายเลยครับ คุณสามารถกำหนดชั่วโมงของคุณเองได้ ข้อ 16 คือตัวแปรด้านความรักในธุรกิจแอมเวย์ สำหรับหลายๆคนนี่คือความรักครั้งแรกที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา นอกเหนือจากการแต่งงานทีเดียว พวกเขาได้พบปะกับผู้คนซึ่งรักและใส่ใจพวกเขา สิ่งนั้นคือตัวแปรด้านความรักนั่นเอง พวกเขาคือผู้ที่ยังคงอยู่ในธุรกิจเพราะความรักเป็นหลัก พวกเขาไม่ทำอะไรในธุรกิจนี้แต่พวกเขาก็ยังอยู่เพราะพวกเขารักที่จะอยู่ใกล้ชิดกับคุณ เพราะคุณได้สร้างบรรยากาศดีๆขึ้น และคุณรักพวกเขาเช่นเดียวกัน ข้อ 17 ไม่มีการกำหนดพื้นที่ ไม่มีการแบ่งส่วนพื้นที่นั้นพื้นที่นี้ คุณมีอิสระทั่วทั้งประเทศนี้ และแม้กระทั่งโลกของแอมเวย์ทั้งหมดด้วย ข้อ 18 คุณสามารถมองโลกได้ด้วยธุรกิจแอมเวย์ นั่นคือสิ่งที่ทำได้จริง ข้อ 19 คือความสัมพันธ์กับรัฐบาลและกลไกสนับสนุนซึ่งเราทำขึ้นกับรัฐบาลในฐานะตัวแทนของคุณ เพื่อทำให้แน่ใจว่าธุรกิจของคุณสามารถทำงานและจะทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเปรียบเสมือนการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบที่เกิดขึ้นทั่วโลก ข้อ 20 ศูนย์ค้นคว้าและวิจัยซึ่งคอยสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลัง เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาตลอดเวลา โลกเปลี่ยนแปลงไปเสมอทำให้เกิดความคิดใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆที่น่าสนใจ 5 ปีต่อจากนี้ครึ่งหนึ่งของสิ่งที่คุณขายจะกลายเป็นของใหม่เอี่ยม และเหมือนกับสิ่งที่คุณขายครึ่งหนึ่งของทุกอย่างที่คุณทำ ก็จะกลายเป็นของใหม่เอี่ยมใน5 ปีที่ผ่านมา มีบริษัทมากมายที่บอกว่าโอ้เรามีลูกเล่นใหม่ แต่พวกเขาก็ไม่มีอะไรมาสนับสนุนของที่ว่านั้นเลย พวกเขาไม่รู้ว่า ของเล่นที่ว่านั้นจะตายสนิทใน2 อาทิตย์หลังจากนี้ ผมเคยเห็นนักธุรกิจเก่าของแอมเวย์ที่เกิดความคิดที่ว่า พวกเขาจะไปร่วมกับธุรกิจที่ขายแผนลดน้ำหนักแบบใหม่ แต่เมื่อพวกเขาเข้าร่วมในธุรกิจนั้นจริงๆบริษัทนั้นก็ล้มเสียก่อน เพราะพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังมุ่งไปที่ใด ดังนั้น คุณจึงต้องทำงานเสมอ เราวางแผนล่วงหน้าทุกๆ5 ปีเสมอว่า จะมีผลิตภัณฑ์ใดบ้าง ข้อ 21 คือเครื่องจักรซึ่งควบคุมด้านมาตรฐาน ที่คุณสามารถเชื่อใจได้ ข้อ 22 คือ การสนับสนุนด้านกฎหมาย เราจ้างทนายความ 25 คนที่นี่ ซึ่งนั่นไม่ได้รวมถึงบริษัทเกี่ยวกับกฎหมายที่เราติดต่อด้วยทั่วโลก เพื่อทำให้ธุรกิจนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่กฎหมายสามารถยอมรับได้ ข้อ 23 คือการจัดรูปแบบความเป็นหุ้นส่วน รูปแบบเพชรและรูปแบบ EDC ซึ่งเราใช้ในการสื่อสาร คุณพูดกับเรา แล้วเราก็พูดกับคุณ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ข้อ 24 เกี่ยวกับจุดยืนของเราที่สนับสนุนส่งเสริมระบบการค้าเสรี ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับโลกใบนี้ ในการที่จะให้อิสระกับผู้คน ข้อ 25 คือบริษัทที่อยู่เบื้องหลังคุณมีความมั่นคงด้านการเงินสูง สามารถยืนหยัดภายใต้ความซบเซาทางเศรษฐกิจ และมีหนทางที่จะพลิกสถานการณ์เช่นนั้นได้ ดังนั้น บริษัทจึงไม่มีทางสูญเสียความสามารถในการจ่ายโบนัสสำหรับเดือนหน้าไปอย่างง่ายดาย เรามีผู้บริหารที่เชี่ยวชาญซึ่งได้รับการอบรมและมีประสบการณ์ประจำอยู่ทั่วโลก เรามีประสบการณ์ทำงานรวมกันกว่าพันปีในการดำเนินธุรกิจประเภทนี้ ข้อ 26 เราไม่เคยมีการประท้วงหยุดงาน หรือการหยุดชะงักในการทำงาน ที่จะทำให้เราไม่สามารถส่งสินค้าให้กับคุณได้ เราไม่เคยปิดที่นี่เพราะความไม่สงบที่เกิดขึ้นจากพนักงาน ซึ่งหมายความว่าเราทำได้ค่อนข้างดีกับพนักงานของเรา และจะเป็นเช่นนั้นกับพวกคุณทั้งหมดด้วย นี่คือจุดที่สำคัญมากครับ ข้อ 27 คือ การโฆษณาหลากหลายรูปแบบ ในธุรกิจของเราการโฆษณาคือการสนับสนุนคุณแบบอ้อมๆเท่านั้น แต่จะไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจของคุณ ซึ่งจะไม่เป็นอย่างนั้น และเราโฆษณาหรือเปล่าใช่แล้ว สำคัญไหม แน่นอน ในแบบที่เรียบง่าย จะทำให้ยอดขายของกลุ่มคุณเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ผมไม่คิดอย่างนั้น แต่มันจะทำให้ตัวแทนจำหน่ายของคุณรู้สึกดีขึ้น เป็นการสร้างบรรยากาศ แต่แน่นอนว่าจะไม่ทำให้เกิดการซื้อขายสินค้าขึ้น ข้อ 28 คือการประชาสัมพันธ์ ซึ่งเราทำมาอย่างต่อเนื่อง ข้อ 29 เราคือกลุ่มคนที่เอื้อเฟื้อและใส่ใจผู้อื่น พวกคุณทุกคนให้การสนับสนุนที่มาและสิ่งต่างๆที่คุณจ่ายเงินไป คุณให้เวลากับสิ่งนั้นในการสร้างประเทศของคุณเมืองของคุณชุมชนของคุณโบสถ์ของคุณหรืออะไรก็ตาม เพื่อให้สถานที่ที่คุณอยู่ดีขึ้น และผมสามารถบอกได้ว่าชาวแอมเวย์คนของเราจะหยิบยื่นและแบ่งปันสิ่งต่างๆกับชุมชนของพวกเขาเช่นเดียวกับที่แอมเวย์ทำ ข้อ 30 เมื่อคุณก้าวเข้ามาในธุรกิจแอมเวย์ คุณจะถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนซึ่งมีทัศนคติในแง่บวก คนที่มีทัศนคติในแง่ลบจะไม่สามารถอยู่รอดในธุรกิจแอมเวย์ได้นาน แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ได้สักพักหนึ่งแต่ในที่สุดพวกเขาก็จะออกไป ทำให้คุณได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ข้อ 31 โปรแกรมพัฒนาตนเองทั้งหมดที่พวกคุณหยิบยื่นให้กับพวกเขา คุณช่วยให้พวกเขาเรียนรู้ว่าจะต้องพูดอย่างไร ลุกขึ้นยืนอย่างไร เข้าไปมีส่วนร่วมในชีวิต และทำอย่างไรจึงจะคิดให้ดียิ่งขึ้น เราอาจจะมีโปรแกรมพัฒนาตนเองที่ดีที่สุดในประเทศนี้ก็ได้ ผมไม่ได้หมายถึงเรา ผมหมายถึงคุณต่างหาก ข้อ 32 คุณสามารถซื้อผลิตภัณฑ์แบบค้าส่งได้ ไม่เลวใช่ไหมครับ ข้อ 33 คุณสามารถช่วยให้เพื่อนของคุณช่วยเหลือตัวเองได้ คุณมีเพื่อนที่เดินตรงเข้ามาหาคุณแล้วคร่ำครวญว่าทุกอย่างเป็นอย่างไรบ้าง เรามีคำตอบสำหรับพวกเขาคุณสามารถบอกพวกเขาได้ว่าจะขายอย่างไร แล้วปิดปากพวกเขาซะ คุณยังสามารถช่วยให้คู่แข่งของคุณช่วยเหลือตัวเองได้อีก ข้อ 34 คุณสามารถสนุกสนานไปกับธุรกิจนี้ได้ คุณไม่จำเป็นไปทำงานอย่างที่เคยทำทั้งที่ไม่ชอบหรือต้องคร่ำครวญหรือทนกับหัวหน้างานหรือหัวหน้าที่คุณไม่ชอบหรืออื่นๆคุณกำลังอยู่ในธุรกิจที่คุณสามารถสนุกสนาน และคุณจะทำเช่นนั้น ข้อ 35 คุณกำลังอยู่ในจุดกำเนิดแห่งเสรีภาพและการค้าแบบเสรี ผมพูดไปแล้วแต่ผมเริ่มจะคิดไม่ออกแล้วล่ะครับ <laughs> ข้อ 36 คุณกำลังอยู่ในธุรกิจซึ่งคุณจะได้รับรางวัลตามสิ่งที่คุณทำการได้เข้าร่วมในธุรกิจอย่างนี้คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก และข้อสุดท้ายคือ ตัวคุณนั่นเอง คุณคือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้แอมเวย์คงอยู่ได้ และผมคิดว่า ทั้งหมดที่ผมสามารถพูดได้ก็คือ ถ้าผมกำลังพูดกับใครบางคนซึ่งเป็นคนใหม่ เกี่ยวกับเหตุผลที่พวกเขาควรจะเข้าร่วมในธุรกิจแอมเวย์ก็คือ อย่าสมัครเลยครับ ถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะทำงาน